ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาส มาซ้อมสนามโซลาร์แท็กนะครับเป็นประจำทุกวัน ก็วันนี้เราจะไปซ้อมสักสี่ห้าสิบโล สนามซ้อมมาตรฐานคลองสี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ตีกอล์ฟเรา
เนี่ย
ใคร
นักปั่นสายหล่อ
ใคร
ครับก็เดี๋ยว ซ้อมเสร็จแล้วฮะวันนี้เสร็จกี่คุณอนุวัฒน์ครับเสร็จกี่รอบแล้วครับ
ใครอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดรอบ ครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเติมอีกสักยี่สิบหกรอบ เดต้าคุณอนุวัฒน์
สวัสดีครับ
จุดคัดกรองตามเงื่อนไขของ
กี้ผมก็ลืมเดี๋ยวโทรบอกมันก็ได้
การป้องกันโควิดครับ มีลงชื่อ
ฉีกทำไมไอเดียว
ครับ ตรวจวัดไข้น้ำยาครับตามสเปค นี่มีจักรยาน ให้เช่าด้วยนะครับ อ่านี่ลงขาแรงสบ
โอ้ไม่แรงตามเขาไม่ทันเนี่ยต้องไม่ตามต้องอยู่ห่างเขาเรานำเขาไม่ได้
ครับ ได้กี่รอบแล้วครับวันนี้
สิบแล้ว
โอ้
ตามเขาไม่ได้เพราะเรานำเขาไม่ได้เกรงใจเขา
ครับ ไม่เป็นไรครับไปได้เรื่อยๆ
ห่วงแรงเขา
ครับ จักรยานให้เช่าครับ จักรยานออฟโซ่ เอ่อให้เช่าวันละห้าสิบบาท ก็สำหรับใครที่ไม่ได้เอาจักรยานมานะครับ ก็เอาแม่บ้านเนี่ยมาซ้อมออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพได้ครับ มีตู้แช่มีน้ำมีขายผัก ผักนี้เป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับทางสนาม โซลาร์แท็กจัดผลิตเองนะครับ ผักปลอดภัยไร้สารนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็น สนามลูกปั่นโซลาร์แท็กนะครับ อ่า เอ่อจะเป็น ถนนคอนกรีตรูปไข่นะครับ ยาว ไปกับ เอ่อไม่ใช่ไปกับเป็นวงกลมนะครับเป็น circuit รอบละ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะครับตรงกลางเป็น แผงโซลาร์ฟาร์ม ตามชื่อเลยครับ โซลาร์แทร็ก ครับก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าขายคืนกับรัฐ นะครับอยู่ถนน คลองสี่นะครับ สนามนี้ให้ปั่นจักรยานนะครับ ขณะเดียวกันก็มี วิ่งออกกำลังกายสวนทางกัน นะครับ คนละเลน ปลอดภัยดีครับ เอานะครับ ลองดูวันนี้จะ ทำ ซ้อม เป็นประจำทุกวันนะครับวันละห้าสิบกิโล ก็ประมาณยี่สิบหกรอบ ห้าสิบเอ็ดโลกว่าครับ ปั่นได้ทั้ง สายชิลแล้วก็สายเรซซิ่งนะครับ ทำความเร็วได้ ดีพอสมควรครับ ไปแล้วนะครับ มาลากมาลาก นี่ทางขาเข้านะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน มืดแล้วนะครับ โมงห้าสิบ เกือบทุ่มครับ สนามนี้ออกจาก ฝั่งคลองสี่ มาสุดตรงมอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็วนกลับ โอ้ย